เอาไปเต็มรออ้อยขอบใจที่มาช่วยนะฉันก็คิดสุดยอดมุกไว้เหมือนกันนะ่เง้นฉันจะคอยดูว่านายกับเวนชูหย,ยีจะทำได้แค่ไหนเธอ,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 อมาอยู่ที่นี่เองทำไมาถึงไม่ยอมโทรกลับฉันซื้อตั๋วคอนเสิร์ตคืนนี้ไว้ด้วยคืนนี้ฉันไม่ว่างแล้วเมื่อไหร่จะว่างจะเวลาไหนก็ไม่ว่าง ไม่โทรกลับก็แปลว่าบายบายไงละ่ะเจ้าหมูโง่ได้ใช่ว่าเจ้าหมูโง่เหรอเฮ้ยก็ไ,ไหนเป็นโง่นี่ไดได้ที่จะตอบที่หน้าบวมเป็นหมูเลยตีนี่เลย ืนนี้อย่าก,กินปูผัดเผ็ดเลยกินโจ๊กไก่เถอะจะช่วยบำรุงผิวดีเลยนี่ฉันลืมของไว้ข้างบนนายไปเอารถก่อนเถอะฉันจะรอเธอข้างนอกนะได้ฉันหมูง้อเหรอได้ฉันจะตกหน้าบัวเป็นหมูเลยนี่นี Nee, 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 hey, nee, Đừng clang với lời và rõ có rõ cơ nào khi bọn anh tin nhắm với nhau tao như hay tin rõ hai lời ồ ơ bé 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 将爱。